นักแสดงหนุ่มน้ำหนักลดฮวบหลายกิโลนะครับทำเอาเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยเป็นห่วงกันอย่างมากเลยนะฮะ ระหว่างไปร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่อง มัดใจยายซุปตานะครับที่ช่อง 3 หนองแขมวันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับป๊อบ ฐากูรที่ผอมจนผิดหูผิดตาให้สัมภาษณ์ว่าเขาโดนทุกคนทักเหมือนกันจนเขาตัดสินใจไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพชุดใหญ่กันเลยทีเดียว และหนุ่มป๊อบเนี่ยนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเพิ่งรู้ตัวตอนที่กลับมาทำงานทุกคนถามว่าป๊อปไปทำอะไรมาทำไมผอมอย่างนี้ ทักว่าเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์หรือเปล่าหรือเป็นนู่นเป็นนี่จนผมต้องไปเช็คร่างกายไปเช็คมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเช็คชุดใหญ่แต่สรุปคือรอดครับไม่มีโรคหนักมีแค่น้ำตาลในเลือดสูงไขมันไม่ดีสูงคอเลสเตอรอลสูงเป็นเบาๆไป ส่วนเหตุที่ผอมเจ้าตัวคาดว่ามาจากเล่นเกมหนักในช่วงล็อกดาวน์จนไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลาเท่าไหร่ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยผมเล่นเกมเยอะมากสารภาพพร้อมกับหัวเราะนะฮะ วันๆนั่งอยู่หน้าทีวี 5-6 ชั่วโมงแล้วพอเล่นเกมก็นอนดึกตื่นสายเลยกินน้อยลงเหลือแค่2มื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยความติดออกกำลังกายซึ่งทุกวันต้องออกกำลังกายอยู่แล้วแบบก่อนทานอาหารทุกมื้อแล้วต้องวิดพื้นซิทอัพทำนู่นทำนี่เลยส่งผลให้มีรูปร่างอย่างที่เห็นซึ่งหนุ่มป๊อบเนี่ยได้บอกว่า ผมทำจนชินบางทีอาบน้ำยังลุกนั่งเลยนึกออกตอนไหนก็ทำตอนนั้นร่างกายมันจะชินกับการเผาผลาญแบบนี้แล้วพออาหารเราลดลงกลายเป็นกินไม่พอแต่พอได้ออกกองอาหาร3มื้อก็น่าจะกลับมาเป็นปกติได้เร็วๆนี้คนที่เคยหนัก70กว่ากิโลกรัมแต่ปัจจุบันเหลือ65กิโลกรัมส่วนเมื่อเช็คสุขภาพแล้วผลออกมาอย่างที่ว่าหลังจากนี้ก็จะปรับปรุงการกินอาหาร งดการกินเมนูโปรดคือกะเพราหมูกรอบไข่ดาวที่กินมาตลอดแทบทุกวันในช่วงล็อกดาวน์ลงบ้างสำหรับเรื่องหัวใจเนี่ยป๊อบบอกเลยว่าแห้งเหี่ยวครับ เพราะช่วงล็อกดาวน์ก็อยู่แต่ที่บ้านไม่ได้เจอใครเลยส่วนตอนนี้กลับมาทำงานก็โฟกัสกับงานเหมือนเดิมกลายเป็นคนติดงานติดเกมซึ่งก็มีความสุขดีชินแล้วครับไม่ต้องไปโหหาเพราะเขาจะมาเขาก็มาเอง แต่ผู้หญิงที่เข้ามาจะมีปัญหาไหมก็ต้องไปถามเขาเองนะครับ คือคนถ้าจะคุยกันเราต้องศึกษากันอยู่แล้วต้องเข้าใจกันแต่ถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจเราการคุยกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดเวลาหรือเป็นตามข่าวที่คุณคิดมีอะไรไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีอะไรไม่ใช่เราก็บอกว่าไม่ใช่ ว่ากันอย่างนั้นเลยครับพูดกันตรงๆ